อ่าสบายดีพี่น้องหลังจากที่อ่านะพวกเราได้เดินทางมา อ่านะฮอดบ้านห้วยเลิกเนาะโดยระยะทางกว่าสาว กว่ากิโลเมตรพี่น้องพวกเราก็ได้มาฮอดอัน อ่าเฮือนอูจิ้วเนาะแล้วก็สิได้ย่างไปเบิ่งเฮือนหงัอกฟงอ่านะสิได้ไปอัปเดตเรื่องราวของเฮือนหงัอกฟงก่อนอ่าแล้วจากนั้นจึงมาแวะนี้แล้วก็มาเอาเครื่องมือหาสร้างเรียบร้อยแล้วก็สิได้อันไปบ้านน้องบุนยังว่าซะเนาะ อ่าเนี่ยนั้นเอามาแวะนี้ก่อน ไปเดี๋ยวใส่ก็ไปเบิ่งนำกันไปแหละเพิ่นเฮ็ดกำลังสิแล้วแล้วเด้ อ่าไป
ไปย่างไปเลยยัง
แต่ตัวนั้นอยู่สะทงตัว
อยู่หงก็ยีหรอก
ไป
มัวบ่เอาติ
บ่ดอกไป
เชื่อแต่นายก้องว่าไหม
ไปเบิ่งนำกันดูพี่น้อง แล้วซ้ำได้แล้วงามบ่ เห็นบ่คุ้มน่ะ
มันก็ตกน้ำบัวกันยัง
เห็นบ่บวกน้ำน่ะ แว่นตาไปใช่ซ้ำ ฮะ
นี่เป็นตา
มันบ่ใช่น่ะ คันมาใส่เราเห็นน่ะ
มัวบ่มัวเป็นตาหั่น
โอ้ย เอ้ยตะคุ้มตลอด นี่
ย่างไปเลย
ยังตำของลูก
มันก็คือขี้ต้มหั่นแหละ ตกห้องเด้อไปทางครัวหิ ไปย่างไปเลย เด้เห็นได้ยินเสียงตึงๆนี่ เห็นบ่เขาเสียบตึงๆ
เป็นมัน
แม่น ฮอดเลยเด้ฮอดเฮือนหงัอกฟงเลย
งามไปเบิ่ง
พูดเลย
ไปย่างไปเบิ่งดู ให้เด้โอ้เด้ ใส่สีนางงามแล้วเด้ โอ้งามงามงาม ตัวเจ้าของหงัอกฟงเด้
ฮะ
เจ้าของเพิ่นไปทางใดบ่เนี่ย
ของจะไปใส่ ไปติดต่อไปเห็นนะ ไม่กินนั่นนะ
คักๆเนาะ
เมื่อดอกก็ไปเจอแล้ว รอบ่เป็นผมมานี่
ยืดจังแกงใครแหละดอนเอ็ม
เออ
อ่ะ จับอันนี้ไปชีอันเอาอันเครื่องให้เขาจับมายืนที่ผมถึงนึกว่ามันสีดำ
โอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ย เห็นบ่แล้วแล้วเด้อใกล้สิแล้วแล้วเด้อ เงินงอกฟง ใกล้สิแล้วแล้วแล้ว ตีสีนะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ้งออมอีกเท่านึง
เอ๊ะเครื่องตัวนี้
อืม
มีกระกระเจ๊ห้อง
มาพี่ก่อนก็ได้ อืม อ่ะ โอ้แดดฮ้อนขนาดเลย
ในครั้งนั้นก็แล้วเรียบร้อย
อ่ะมาบ่ซ่อนอย่าหาย่างเบิ้งเด้อ
เห็นนี้เราก็แล้วเลยมันบ่ น้อยที่ได้มีขึ้นขึ้นมางอกฟงแล้ว เดี๋ยวยืนอยู่โฮมฝั่งนี่ยัง
นี่ก็ตาบอดนี่ก็ได้
อย่ามายางมา ยางมาเติม มามาอยู่โฮมเลย เอออย่างนั้น
ก็บ่ได้อยู่
นี่อันนี้จะเป็นทางอันทางค้างเบื้องของครัวมือ
วันนี้
งามบ่พี่น้อง มันงอกฟงได้นี่ อันนี้จะเป็นทางค้าง ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน เอาทางหลังให้เบิ่งได้ก่อนเนาะ เด้ มุมมองทางด้านหลังพี่น้อง คักแล้วบัดนี้เฮิน หอกฟงนี่ เนี่ยสร้างเพิ่นกำลังใส่สีนา อันนี้จะเป็นเฮือนเก่าเพิ่น เฮือนใหม่ก็อยู่ติดกันนี่เลยเฮือนเก่ามือได้สิมางเฮือนเก่านี่
เออแต่มันเราไปบอลโยแล้วก็มาทิ้งแล้วก็ได้
นี่เฮือนเก่าเพิ่นพี่น้อง อัปเดตเฮือนเก่าให้เบิ่งก่อน นี่สำเร็จละเด้อเฮือนหงอกฟง
โก้เลยซ่อน
เด้เฮือนหงอกฟงหันสำเร็จแล้วบัดนี้นะ
ระดับมือกองระดับมือโป้ได้พี่น้องไปเบิ่งที่มือบ่ซ่อนท้ายเด้อ
นี่ สิให้เบิ่ง
โอ้ระดับมืออาชีพได้นะ
อันนี้จะเป็นบอลลิ้นอันนี้จะเป็นบอลซาน
เอออธิบายเพิ่นฟังได้เฮ็ดหยังได้
บอลซานบอลนางลิ้นเด้คันใดก็งามบ่งาม
ไหน
บุญยังบุญอยู่หันแหละหานะ
เออที่นี่ค่ะ
เด้อันนี้บอลซานจะเห็ดหางได้ให้ล้มลวงนี่อันนั้นจะเป็นเห็ดบอลดังไฟนะบอลเข้มสร้างยืนอยู่หัน อ๋อสิให้เขาไปเบิ่งใน
มาเข้ามาเบิ่งดูในอ่ะเป็นอะไรด้านในน่ะ
ใส่บอลทับใส่อะไรก้อนแล้วก็สำเร็จแล้วนี่
สบายดีพี่น้องสำหรับงอกฟงนอนผู้เดียวเนี่ยโอ้
เพราะนั้นเราก็จะได้สื่อสารสื่อหยังมาปูค่ะเพิ่น
อืมสิได้ซื้อเครื่องซื้อของซื้อ อันน่ะผ้าห่มขวนอน แฟบสบู่ก็มามื้อนี้ก็บ่ได้เอามามีแต่มื้ออื่นพุ่นแหละพวกเฮามา
มื้อ
อ่ามาบางทีสิ
ซื้อเครื่องมาหาอันใส่เฮือนหันแล้วก็ซื้อมาให้ห้อม
เออ แล้วก็สิมางเฮือนนั้นนั้นบางทีเนาะ
เอาเมื่อคืนนี้เราไปฮอดสิญญะพุ่นเด้
บ่มากก็บ่เป็นหยัง
ตัวสิญะพุ่น
เออย่างเก้าโมงปลายบ่เห็นเราอยู่ที่ภูมา
นี่
งกพ่วง
ทางด้านใน
งกพ่วงหรือย่างนี้
เจ้า
เด้มันมีบืดบอลจับหยังก็มีบอลใส่กระจอกกระแจกันแล้วเบิดล่ะ
พอดีแล้วพวกเจ้าเป็นเซี่ยวกันเนี่ย เจ้าเป็นอย่างเนาะ
ผู้หนึ่งเป็นตาผู้หนึ่งเป็นตีนเนาะ
เจ้ากับงอกปุ้งเป็นเซี่ยวกันเนี่ยพอดี ผู้นึงตายเห็นหุ่งปากบ่ได้เจ้าปากได้ตาบ่เห็นหุ่งนี่ไปนำกันพอดี
เจ้า
ผู้นึงจูบแก้มผู้นึงเนี่ย
ไปนำกันเลยผู้นึงตาบอด
ผู้นึงปากปากบ่ได้เลยพอดี
เออผู้นึงพักอะไรไปนำกันเลยเอาสองอันไปร่องกันเลยมันยัง งอกโป้งปากเป็น
ตาบ่บอด
ตาเห็นหง งอกโป้งน่ะปากเป็นตาเห็นหง คุณยังปากเป็นตาบ่เห็นไปนำกันเลยเฮียกันไป
คู่กันไปเนาะ คำเห็นเสร็จเจาะใส่ก็มาเจาะสังอ่อนใส่เห็ดอันเดียวแล้วก็แล้ว
บอกฟงย่างหดไปหดสัญญาหดเขาว่าหดอยู่หดอยู่กว่าหานหนวดคุณหน่อยบุญยูเนาะ
เออ
โอ้ยไกลหาหนวดไปหอดตลาดยัง
ได้บ่ได้แล้วเนอะ เห็นแล้วบ่พี่น้องเห็นแจงดีบ่สำหรับเหือนงองฟง ก็งบประมาณเดี๋ยว Bounyoo สิแจ้งอีกเทื่อนึงเด้อว่าหมดเท่าใดเนาะ อ่าใส่ซื้อไม้เท่าใด
งอกฟงย่าง หวด
อันน่ะซื้อสังกะสีเครื่องอุปกรณ์ที่มาประกอบนี่หมดเท่าใดเดี๋ยว Bounyoo สรุปมาฟัง เนาะแล้วก็สิบอกว่าเงินที่เรารับมาเนี่ยมันผู้ใดเดที่ให้เนาะให้เป็นจำนวนเท่าใดใช้จ่ายไปเท่าใดเหลือเท่าใด
งอกฟง
อ่า Bounyoo สิสรุปมาฟัง
ไอ้บุญยูบันได
เนาะ
คันเพื่อนไอ้บุญยูแม่เราไป
โอ้พี่น้องสามร้อยคนดีเขามาเบิ่งนะ เดี๋ยวเพียงเด้อ Bounyoo สิสรุปมาฟังดอกเรื่องเงินเรื่องคำเรื่องเอ้ย อ่า Bounyoo ดีใจแล้วที่ผู้ใหญ่หลายๆคนเนาะผู้ใจบุญหลายๆคนได้ส่งน้ำใจมาผ่าน Bounyoo แต่ Bounyoo ก็บ่เคยได้เอ้ยจากบ้านเทื่อว่ามีไผใดที่ให้ เนาะ อ่าบางที หลายคนก็อยากรู้ว่าโอ้มันผู้ใดเด้อเนาะใจบุญมาช่วยนี่หลายคนพี่น้องหลายคน อ่าผู้ละ อ่าแสนผู้ละห้าแสนผู้ละล้าน มีฮอตผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ต่างต่างประเทศให้ฮอตสี่ล้าน เนาะ สี่ล้านกีบประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะเพื่อให้เป็นเงินดอลลาร์มาก็มาแลกกันประมาณนั่นแหละประมาณสี่ล้านห้าล้านก็ถือว่าเป็นศรัทธาใหญ่สมควรเนาะ อืม Bounyoo กับป้าขอบใจไปพร้อม
เฮือนเก่าเฮานี่มือได้ฮื้อสิมางหั่น
แต่ว่าซื้อของผู้ใดเด่นนะ Bounyoo ก็ เบิ่งลืมลืม
เฮือนเก่านี่มอบให้เราม้างเอง <laughs>
อ่าสบายดี เอฟ ซี จากไทย
คืนเฮือนกันโอ้แล้วจึงม้าง
เด้อ อ่าจากสั้นสั้นลอยซอง ซองเมียงอกคงแด มือได้สิขึ้นเงินไหม บ่ฮู้เที่ยบางทีกับ เบิ่งจังหวะดีๆก่อนซื้อเครื่องซื้อของมาให้เพิ่นดีๆก่อน มีหลายอันอยู่ ซื้อผ้าห่มขวนอนซื้อซาดซื้อ ม่อนมาให้เพิ่นแดก่อนเฮ็ดห้องน้ำแล้วก่อนเนาะ ห้องน้ำยังบ่แล้วเพื่อ ซื้อซี่ไม้มาทาเด้
บ่หาก็ได้แล้วคันคันเฮ็ดงามหลายแล้วยันเราบ่อยู่ซ้ำแหละ
ปลูกต้นไม้ใส่หัวเฮือน
มันก็เย็นอยู่เนาะ มันก็เย็นอยู่เด้อยู่ในนี้เนาะ
นะพี่น้องเนาะปลูกต้นไม้ใส่หัวเฮือนนี่ บางแดด
ปลูกต้นกล้วยใส่ มันโฮมเราก็ได้ใส่บ่มันอีก
ปลูกต้นกล้วยชนิดเนาะบนแดดนี่เนาะ
มื้อนั้นลืมจะตับซะเนาะนั่นเนาะ
งามบ่พี่น้องงามบ่ งามบ่ แล้วละเด้อแล้วละเด้
หงอกฟงสำเร็จแล้ว
อย่างไปย่างมาเนี่ยสำหรับผู้ใดที่เขามาเบิ่งมายันบ่เห็น
เออ
แน่หน้าดีพี่น้อง
ตอนนี้ตอนก็คือต้องพดคือกินว่า
ทำไมมองหน่อย
ได้จังซี่แล้ววันหน้าถ้ามีโอกาสอีกก็เฮาก็เฮ็ดใหม่เนาะเอาเฮ็ดให้ผู้ใหม่เติม
มองลงทาง ไอ้หรือมันน่ากวนจริงๆนะ
งบประมาณนี้ก็ มันเป็นไม้อยู่ของถิ่นเด้มันก็อาจจะ
nó ก็ล็อกกัน
อ่าเบิ่งเรามูลค่ามันก็อาจจะบ่สูงปานใด เขาซื้อไม้ตัวนี้นี่มัน เอาซื้อไม้ อันนั้นนี่
มาเบิ่งหมดสามสิบสององศาแล้วเด้อ
โอ้ยเสียยังว่าน้องกันนะเสียมัน น้องคอยน้อยจับจับ มันมาอย่างเพื่อนน่ะ เนี่ย
โอ้วันนี้ไทยอากาศฮ้อนหลายฮ้อนคือกันพี่ๆก็ฮ้อนไอ้
ได้เลยเพื่อน
อ่าแก้ว ธนูซ่าเพิ่นว่างามหลายบุญโย
nó chỉ là
มันกำตัวนี้ตัวเหี้ย ยืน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 
muốn tôi nó phải
เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างหน้าเด้อแล้วเราก็สิได้จบคลิป
อืม
เพราะว่าหายมาดนแล้ว อายุอธิบายดู
อธิบายยัง
บายแล้วก็จบคลิปเลย
เออเอาสำหรับคลิปนั้นก็บ่ซ่อนให้พี่น้องก็คือสิเห็นแล้วเนาะเห็นหลายสิ่งหลายอันแล้ว อ่ามีแต่ว่าผู้ใดที่มีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้กองวิดีโอหันเนาะพวกเราสิมาอ่านแล้วก็ค่อยร่วมกันเนาะเฮ็ดแนวใดปรับปรุงแนวใดเติมหรือว่าอ่าอยากเพิ่มเติมตัวใดจังซี่ อ่าพวกเราก็ อาจจะท้าอ่านความคิดเห็นของพี่น้องเนาะ อืม ก็บ่มีหยังดอกติมีแต่ว่า อ่าเราก็เตรียมเครื่องเตรียมของ มาให้เพิ่นเติมอันใดมันบ่พอเนาะเป็นเครื่องใช้ของซอย อ่าเป็นผ้าห่มบ่เป็น เครื่องใช้ แล้วก็สิได้เฮ็ดห้องน้ำคือพี่โยเว้าแหละเฮ็ดห้องน้ำแล้วค่อยมามอบเรื่องว่าสิอ่ามอบรับกันแนวใดอิหยังต่างๆหั้นน่ะเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็ ยังมีอีก จักบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้เฮ็ดอยู่ไส ว่าสิให้เฮ็ดก็บางทีสิเฮ็ดใส่ร่วมกับเรือนอันของน้องสาวเหล่านี้หั้นนะ ตอนนี้Bounyooซื้อปอกมาอยู่ซ่องปอกเนาะซ่องปอก คิดว่า น่าจะได้แล้วแหละซ่องปอก ก็เจ้าใช้มันก็บ่เต็มหรอกเรื่องว่าเรื่องขี้เนาะเนาะมันบ่เต็มหรอก มีแต่น้ำมาแหละบางเทื่อน้ำมาแต่ข้างนอกอ่ะสิมาเข้ามันก็เต็ม มันก็เว้าบ่ได้เนาะ ก็คิดว่าทำอิฐก็คิดว่าจะเฮ็ดให้แต่หงัอกฟงหั้นนะแล้วบัดนี้พอดีมีเฮือนอันของอันน้องสาวเพิ่นอยู่มอนี้ก็บ่มีห้องน้ำก็เลยว่าอยากซื้อมาใส่อีกจักปอกหนึงเออ อันถ้าสะดวกหั้นนะก็บ่ฮู้ว่าจะมีรถเข้ามาบ่เพราะว่าเข้ามานี้มันก็ไกลเนาะอาจสิเขาจะมาส่งปอกเดียวก็จะก็ส่งยากอันบ่อ้าย อืม แสงทองสบายดีงามหลายชมเชยเด้อ